ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมและยินดีต้อนรับสู่รายการพี่ปุณปุณซีเอสนะวันนี้คือรายการพี่ปุณสายท่องเที่ยวนะคุณผู้ชมครับนี่เป็น EP ที่2แล้วนะคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเราทำ EP ที่1ไปแล้ว
ครับเอาบอลไปตามสวัสดีครับ
มีการสวัสดีด้วยนะคุณผู้ชม ไปนู่นแล้ว
ต่อไป ไหนลูกไหน
เดี๋ยววางก่อน
มันถือไว้ที่ลูกถือไว้ โอเคถือไปลูกไปเร็วหนึ่งรอบ
นู่นเราจะไปกันหนึ่งรอบนะคุณผู้ชมครับ
ไปหนึ่งรอบเร็ว
เราจะไปกันหนึ่งรอบนะโอ้ยคนนี้ตามมาอีกแล้วนู่น มันเด็กเกรียนนี่หนาคุณผู้ชมผมจะเข้าไปหาเด็กเกรียนนะ นี่เราเจอเด็กเกรียนนะคุณผู้ชมครับนั่นไงคือเด็กเกรียนที่ผมตามหา จำคลิปก่อนได้ไหมที่เรามานั่นน่ะคือเด็กเกรียนที่ผมตามหาแต่ตอนนี้มันอยู่กับแม่มัน เราจะเข้าไปใกล้ๆจะเป็นยังไงเราตามไปเรื่อยๆนะ เราตามเด็กเกรียนไปเรื่อยๆ เราจะตามไปเรื่อยๆนะ เราก็ต้องเบรก
ลงมาหน่วยคุ้มกันเลยว่ะ
ใครหน่วยคุ้มกันนะ คุ้มกันตรงไหนไม่เข้าใจ ผมไม่เป็นต้นหนามมายาลาบนี่นะถ้าใครอยากให้มาหาด้วง ก็ คอมเมนต์บอกกันได้ ตามไปตามไปหูเด็กเตะบอล เด็กเกรียนเตะบอลครับผู้ชม นี่รายการพี่ปุณสายท่องเที่ยวมาแล้วนะฮะนี่วันนี้ก็อาจจะลงตอนเย็นหน่อย แน่นตามไปเรื่อยๆขับรถตามเด็กเกรียน <laughs> โอ้โหตามติดเลยอะตามหมา ตามไอ้แบ็ค โนมัน เดี๋ยวช้าๆหน่อยช้าๆหน่อยค่อยๆขับช้าๆไป โอ้โห สวยนะเนี่ยไฟอ่ะข้างๆเนี่ยโอ้โหถ้าเกิดดูในกล้องนะมันจะกระประกายแสงเลยอ่ะ ตาม ตามไปที่มันจะไปไหน โอ้โหมาทั้งไอ้แบ็คกับไอ้ไว้นะ นู่นเขากำลังวิ่งจ็อกกิ้งกันอยู่ตรงข้างหน้านะโอ้โหหมาก็วิ่งจ็อกกิ้งไปด้วยฮะ จังหวะนี้ โอ้โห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 วิ่งกันใหญ่โอ้โห ดูข้างหน้าดิ ข้างหลังก็ตาม เดี๋ยว รถคันข้างหลังมันช้านะคุณผู้ชม เมื่อกี้ไอเด็กเกรียนมันขับรถแซงไปก่อนนะผมตามไม่ทันไม่ใช่ขับรถดิมันวิ่งแซงไปก่อนนะผู้ชม โอเคเราไปดูกันซิว่าไอเด็กเกรียนเมื่อกี้มันจะไปไหนกันแน่นะเพราะเมื่อกี้เห็นมันแซงไปก่อนไงเมื่อกี้มันวิ่งจ็อกกิ้งแซงไปก่อนอะ เราจะตามไปเรื่อยๆเราจะไม่ล้มเลิก แล้วแต่ว่ามันจะเข้าบ้านตอนไหนแล้วก็เลิกคลิปเมื่อนั้นแหละ นู่นนะข้างหลัง แต่รายการนี้ มันอาจจะสั้นนะผู้ชมครับแต่ไม่รู้ว่ารายการนี้จะสั้นหรือเปล่า เพราะว่ารายการนี้ผมมันคือรายการพี่ปุณสายท่องเที่ยวไง จริงๆต้องถ่ายไปเรื่อยๆ โอเคไปกันต่อ แถวนี้ก็จะเป็นต้นขนนะคุณผู้ชมครับผมขอเรียกว่าต้นขนแล้วกันใครรู้มันชื่อต้นอะไรก็คอมเมนต์บอกนะ มันเป็นต้นอะไรไม่รู้อ่ะคือผมเคยโดนแล้วมันก็เกาะผมอะไอ้ขนตรงเนี้ย นู่นคือต้นอะไรเราพยายามอย่าไปชนมันแล้วกันเราไม่รู้ว่าต้นไม้นี้มันมีพิษหรือเปล่า แล้วถ้าเราโดนมันเราอาจจะ โดนมันเกาะแล้วมันอาจจะมีพิษก็ได้ ผมมีหมาด้วยนู้นด้วยมีหมา เราก็ต้องระวังนะ อย่าให้หมามันทำอะไรเรา มันไปทางนู้นแล้ว สงสัยมันคงกลับบ้านแล้วผู้ชมถ่ายบ้านดิ นี่บ้านเด็กเด็กเรียน ถ่ายบ้านเลยถ่ายบ้าน เฮ้ยดูเหมือนมันยังไม่กลับนะผู้ชมจักรยานไม่อยู่ นี่บ้านเด็กเกรียน นู่นบ้าน กลิ่นอย่างเหม็นนะตรงเนี้ย แต่เขาอยู่ข้างหลังนะ ผู้ชมครับคือตอนที่ผมมาพักจักรยานไว้ตรงนี้นะผมเห็นเด็กเกรียนอีกแล้วนะ ผมจะพูดเวลคัมนะเอามันมาก่อน มาก่อนมาแล้วมาแล้ว มาเร็วมาเร็วชมมาเร็ว Welcome to my world ไปเร็วไปเร็ว ไปกันต่อนะผู้ชม Welcome พูดแล้วมันไม่เป็นปฏิกิริยาอะไรเลยผู้ชม เราไปขับจักรยานกันต่อนะเพราะวันนี้ผมมาพักที่บ้านนะผู้ชม เมื่อกี้ไม่มีอะไรหรอก เรามาพักที่บ้านแล้วเจอเด็กเกรียนก็เลยเวลคัม นี่เราจะตามเด็กเกรียนไปเรื่อยๆนะผู้ชม นี่ เดี๋ยวตามไปเรื่อยๆนะผู้ชมครับเราตามคนข้างหน้าไปเรื่อยๆคนข้างหน้าก็คือไอเด็กเกรียนที่ผมตามหา โอ้หมาเห่าผู้ชมหมาเห่า ดูดิดูมันเห่าดิผู้ชม ใส่มันเห่าเด็กเกรียนแน่เลยผู้ชม โอเคเราไป เดี๋ยวเราจะไปกันนะผู้ชมครับ นี่ โอ้โหมันยังไม่เข้าบ้านเลยนะไอ้แบ็คเนี่ย เมื่อกี้มันกัดกับตัวอะไรแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ถ้าผมไปอยู่ตรงนั้นนะคือเราก็คงจะโดนกัดแล้วล่ะเพราะมันเห่าไง
ไปแบ็คเข้าบ้าน
เนี่ยดูมันดิดูมันดูมันดูมันเดิน
ไปเข้าบ้านนอนไป
ไปนอนเลยไปนอนกินนมอยู่บ้านนะ อย่าออกมาหาเรื่องคนอื่น ใช่ไหมคุณผู้ชมเนาะ เราจะเลี้ยวนะคุณผู้ชม
ไป
นี่แต่มันอาจจะมืดนิดนึงนะในกล้องอะ่ะ แต่ผมมีไฟอยู่ข้างล่าง นี่ก็โทรศัพท์ผมอยู่ข้างล่างด้วยกันนะคือผมมีโทรศัพท์2เครื่องเครื่องนึงถ่ายคลิปเครื่องนึงเอาไว้ ดู YouTube โอ้โหไฟโอ้โหเป็น ไฟในกล้องนี่คือมันสีน้ำเงินนะเมื่อกี้ เกียนมันอยู่ตรงนั้นนะคุณผู้ชมเห็นปะอยู่ข้างหน้าสองรถคันนั้น นี่ นู่นน่ะเด็กเกียนกำลังวิ่งจ็อกกิ้งอยู่นะคุณผู้ชมครับไม่ใช่จ็อกกิ้งดิวิ่งจ็อกกิ้งอยู่ข้างหน้าเรานะ เราจะขับเข้าไปใกล้ๆไปชิดเลยเพราะมันคือคนที่ผมตามหา เพราะ EP ที่แล้วเราไม่ได้เจอแต่ EP นี้เราเจอแบบจะๆเลยเจอแบบคาหนังคาเขาเลย ไปซิ่งบึงไปเลยบึงก็ไปหาเด็กเกียน มีกลิ่นเทียนด้วยตรงเนี้ย บึงเข้าไปหาเลยอยู่ตรงนู้น <laughs> นี่ผู้ชมนี่ใกล้จะถึงแล้ว <laughs> เอาวิ่งวิ่งวิ่งแล้วผู้ชมวิ่งจ็อกกิ้ง <laughs> เฮ้ย <laughs> บึงบึงบึงโหนั่งไง บึงเข้าไปเลยฮะผู้ชม บูเตะบอลด้วย บึง โหใกล้มากนะผู้ชม โอ้โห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  Welcome โอ้ยวิ่งเข้าซอยตัวเองเลย <laughs> วิ่งจ็อกกิ้ง ปู่ครับปู่อย่าไปถามสิครับว่าทำกับข้าวอะไรมันเรื่องของเขา <laughs> โอ้โหใกล้มากผู้ชมนี่ เด็กนั้นที่ผมตามหาเว้ยผู้ชม นี่ โอ้โหใกล้มากผู้ชมแล้วนี่ดิ เราจะบึงไปกันต่อนะ ไม่รู้จะไปต่อได้หรือเปล่านะผู้ชม โอ้โห ใกล้มากดูนี่ดิ โอ้โห <laughs> ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะคุณผู้ชมครับ ก็สำหรับการตามหาเด็กเกรียนของผมก็สำเร็จเป็นลุล่วงไปด้วยดีนะคุณผู้ชมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะไอตอนนี้เด็กเกรียนมันไปนู่นแล้วนะ เพราะว่าคลิปก่อนผมหาไม่เจอไง นี่คือเจอจะๆนะ เมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นหรือเปล่า เพราะเมื่อกี้ผมพยายามเข้าไปให้ใกล้ที่สุดนะ จะได้ถ่ายหน้าให้ชัดไงว่าเนี่ยมันเคยมาบุกบ้านผมนะ เออเนี่ยมากลับ เก็บจักรยานแป๊บนะคุณผู้ชมครับ ก็สำหรับ EP นี้นะ ก็คือพี่ปุณสายท่องเที่ยว EP 2 ก็สำเร็จไปด้วยดีนะคุณผู้ชมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย